สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่องโลมาล่าเริง วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ สิ่งที่อยู่คู่คนไทยมาตลอด ไม่ว่าอยู่ที่ไหนสิ่งนี้ก็ต้องอยู่คู่คนไทยมาตลอดเพราะมันเป็นความหวังเดียวของของของคนจน คนจนๆอย่างเรา ก็จะพึ่งสิ่งนี้ไว้ครับนี่ครับ แม้คนอื่นหรือว่าแม้กระทั่งผมหรือใครก็ช่างที่เป็นคนจนเราก็จะพึ่งสิ่งนี้ไว้ตลอด นะครับ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ อยู่แถวๆบ้านเอื้ออาทรลาดกระบังหนึ่งครับ แถวนี้ครับ เพราะทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะไม่รู้จะหวังพึ่งสิ่งไหนแล้วมีสิ่งเดียวของคนจน ที่เราจะหวังพึ่งได้นี่ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนจน อยู่ที่ไหน ในประเทศไทยก็ต้องมีทุกที่ มันเป็นสิ่งเดียว ที่ทำให้คนจนมีความรู้สึกว่าพอจะพึ่งได้ เพราะสิ่งอื่นไม่สามารถจะพึ่งได้แล้วเพราะมีสิ่งนี้สิ่งเดียวเท่านั้น มันเป็นความใฝ่ฝันของคนจน ถ้าวันไหน ได้ตรงตามที่ต้องการ วันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหก ถ้าเข้าปุ๊บคนจนก็ สบาย แต่ถ้ายังไม่เข้าก็ต้องทำต่อแต่มันก็เป็นความหวังเดียวของคนจนทั้งนั้นนะครับ ผมคนหนึ่งก็หนึ่งในนั้น ก็เป็นความหวังเดียวของพวกเราชาวคนจน เพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งไหน ที่จะมาทำให้คนจน ลืมตาอ้าปากได้นอกจากสิ่งนี้แต่ก็ไม่ทุกคน มันเป็นอยู่ที่โชควาสนาโชคชะตาของพรหมลิขิต ที่บางคนอาจจะได้มาแต่บางคนก็ไม่ได้มา สมบูรณ์แบบทุกคน เนี่ยครับ อยู่ที่เอื้ออาทรลาดกระบังหนึ่ง มันเป็นความหวังของคนจนจริงๆ เพราะ เพราะยุคนี้สมัยนี้โควิดเยอะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี มีสิ่งเดียวที่หวังได้ก็คือตรงนี้นะครับ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ท่านผู้ชมคนไหนที่เคยทำ หรือเคยไปขูดมาแล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับเพราะหวังของคนจน สิ่งเดียวจริงๆในประเทศไทยเรา ไม่มีที่ไหนที่จะไม่ทำกัน ใครจะว่างมงายก็แล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ผมว่ามันก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้จิตใจของคนจนดูแล้วรู้สึกว่าเออมัน เออมันมันมันเป็นความหวังเดียวจริงๆ เพราะจะไปหวังพึ่งอะไรมันก็คงจะยากอ่ะ จะทำได้จะได้หรือไม่ได้มันอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือโชคชะตา ฟ้าลิขิตแต่ละคนไม่เท่ากัน คลิปนี้ไว้เท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ภาพแม่ค้านะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงข้ามกับร้านของท่านท่านเคยไปขูดไปดูเลขกันอะไรกันหรือเปล่าครับ
นี่ก็เคยไหว้เฉยๆอะ
ไปไหว้มาแล้ว
ไหว้อยู่
เห็นลงเห็นเลขอะไรไหม
ไม่เห็น <laughs>
เออ นี่คือแม่ค้าที่อยู่ตรงข้ามกับ อ่า ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม ที่ผมถ่ายทำให้ไปดูเมื่อกี้นี่เอง คนที่โชคดีเขาได้นำของมาบูชา ส่วนแม่ค้าแถวนี้ก็เป็นบางรายครับเป็นบางเจ้าที่ อ่า ได้ตามที่คาดหวังคนเราไม่มีใครสมหวังได้ทุกคน แล้วแต่แล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิต